กระดุมเม็ดแรกมันก็โกหกมาทั้งหมด หลังจากนั้นก็นิยายก็แต่งไปแต่งไปถ้าคุณทักษิณนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจไม่ว่าครม.สสข้าราชการ เต็มโรงพยาบาลตำรวจแต่ปรากฏว่า ทักษิณชินวัตรอยู่ในสภาพเหมือนผู้ป่วยอนาถานี่เรายังเชื่อเรื่องแบบนี้กันอยู่ รู้จักกับเจ้ากระทรวง รองเจ้ากระทรวง ผู้ช่วยเจ้ากระทรวงนี้เป็นอย่างดี แต่นั่นมันคือเรื่องส่วนตัว เบื้องต้นขอบันทึกช่วยจำกันว่า ตอนเกิดเนี่ยนะครับพรบลักหลับสุดซอยนั้น ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยอยู่ด้วยกันกับเจ้ากระทรวงนี้แหละ ท่านก็ย่อมจะรู้ดีว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่ประกาศไม่เห็นด้วยกับเรื่องพรบสุดซอย แต่จะบอกเพิ่มเติมกันว่า กระทรวงสาธารณสุขเป็นกระทรวงแรก ที่ประกาศไม่ขึ้นกับนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร หมอแต่ละโรงพยาบาล ทั้งกระทรวง เป็นจุดเริ่มต้น หลังจากนั้นแต่ละกระทรวง ก็เรียงกันไปเรียงกันไปเรียงกันไป จนกระทั่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นหน่วยงานสุดท้าย รัฐบาลสั่งใครไม่ได้แม้แต่เพียงคนเดียว วิบากกรรมวันนี้กลับมาที่กระทรวงสาธารณสุขท่านเคยปลดแอกกับรัฐบาลที่ชั่วร้ายอย่างไรวันนี้ท่านควรจะเริ่มต้นดังเช่นในอดีตเช่นเดียวกันกับพี่น้องที่เราทั้งหลาย ผมเรียนกับพี่น้องว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ผมเป็นคนบอกกับบรรดาหมู่มิตร ว่าอย่าได้ไปห้ามรัฐมนตรีเรื่องวีโต้ ยุเลย สนับสนุนเรื่องการวีโต้ เพราะผมรู้จักนี่นะครับธรรมเนียมของพรรคการเมืองแบบนี้เนี่ย ถ้าไม่วีโต้กลับไปพรรคก็เจออีโต้จากพรรคนั่นแหละ แต่เพื่อแสดงให้มันสุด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  วันนี้ก็ไม่ได้มาห้ามนะครับ ที่ท่านจะเข้าไปนั่งที่แพทยสภาในวันพรุ่งนี้ เข้าไปนั่งเลยครับ เพียงแต่ว่าตอนออกมาขอให้หน้าเกิน2 นิ้วออกมาก็แล้วกัน เพราะอย่างไรนี่นะครับต่างก็รู้กันแล้วอยู่ว่า มันไปเปลี่ยนผลใดๆกันไม่ได้อยู่แล้ว แต่ก็ต้องทำให้เห็น ทำให้เห็นเพื่ออะไรครับ ได้พยายามอย่างสุดความสามารถ ประเพณีที่นั่นเขาชอบกันอย่างนี้เนี่ย ทำกันอย่างเต็มที่กันไปเถอะ แต่ผลตรงกันข้าม เนี่ยนะครับ คือประชาชนได้ลุกฮือกันมาตามลำดับ บรรดาแพทย์อาวุโส บรรดาแพทย์ปัจจุบัน ล้วนแต่ให้กำลังใจแพทย มีแพทย์หน้าไหนบ้าง ที่ให้กำลังใจกระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข วันนี้ผมจึงมาบอกว่า ท่านลองใช้หลักวิญญูชนดิครับ ที่คุณชาญชัยและคณะเนี่ย เอาบิน26 ใบ ค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลตำรวจ ว่าค่าใช้จ่ายนั้นมันเป็นลักษณะที่ไปนอนโรงพยาบาลหรือไม่ เพราะค่าใช้จ่ายมีเพียงแค่ค่าห้อง ค่าอาหาร และค่ารักษาน้อยมากเหมือนไปนอนโรงแรมและป่วยเป็นหวัดและไปซื้อยาพาราเซตามอล180 วัน ไม่สนใจใยดีความรู้สึกของคนทั้งบ้านทั้งเมือง ได้รับการพักโทษ กรณีพิเศษเป็นบุคคลที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ กินข้าวเองก็ไม่ได้ ใส่เสื้อผ้าเองก็ไม่ได้ ลุกขึ้นจากเตียงไปนั่งเก้าอี้ก็ไม่ได้ ควบคุมระบบขับถ่ายก็ไม่ได้ ลองดูสภาพเขาสิครับ อย่าว่าแต่กินข้าวเลยกินไวน์ยังได้เลย นี่ไง ทุกอย่างมันผิดปกติหมด เข้าวันที่ 22 ตอนดึก รัฐมนตรีเคยเป็นเจ้ากระทรวงยุติธรรมอยู่แล้วเนี่ยก็รู้ว่า ในเรือนจำตั้งแต่เข้าประตูแรก ประตูสูง กล้องจะบันทึก ผู้ต้องขังนะครับนักโทษต้องผ่านประตูสองซึ่งจะเป็นประตูเตี้ยๆเพราะเวลาคนหนีจะลืมก้มหัว ว่าได้ผ่านประตูที่สองก็จะถูกบันทึก ไปอยู่ที่อาคารผบ.อาคารรักษาพยาบาลแดน7ก็ต้องถูกบันทึก คนที่ป่วยเนี่ยครับความดันขึ้น ความจริงคนติดคุกเนี่ยนะครับหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะความดันขึ้นกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับถ่ายไม่ออก มันเป็นเรื่องปกติของโรคคุกไม่ว่าใครก็เป็นทั้งนั้น เพียงแต่ว่า ทุกอย่างมันผิดปกติหมดไง รั้วนี่นะครับ เรือนจำพิเศษกับโรงพยาบาลราชทัณฑ์ เป็นรั้วเดียวกัน ข้ามไป1 นาที2 นาทีถึงโรงพยาบาล ไม่ส่งโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ไม่ใช่โรงพยาบาลเล็กๆโรงพยาบาลขนาด500 เตียง ผมนี่ใช้บริการมาแล้วทำไมผมจะไม่รู้ล่ะ แต่เอาเหตุ ส่งโรงพยาบาลตำรวจ อ้างว่าเป็นดุลพินิจของพยาบาลเวร แล้วหลังจากนั้นโกหกตั้งแต่วันแรกเลย หมอใหญ่นี่ตัวดี บอกว่าก่อนจะมาโรงพยาบาลตำรวจ อาจารย์หมอโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้ทำการรักษา เพื่อเอาความดันให้ ลดลง ด้วยความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ เนื่องจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์บุคลากรน้อย อุปกรณ์ไม่เพียงพอ พอให้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ไปให้การกับกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎร บอกว่าไม่เคยเจออาจารย์หมอเลย เป็นดุลพินิจของพยาบาลเห็นไหม กระดุมเม็ดแรกมันก็โกหกมาทั้งหมด หลังจากนั้นก็นิยายก็แต่งไปแต่งไป รัฐมนตรีก็รู้สิครับว่า ถ้าคุณทักษิณนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจนะ ไม่ว่าครม.สส ข้าราชการ เต็มโรงพยาบาลตำรวจ ดอกไม้ ขาดตลาด นักการเมืองก็ต้องคอแห้งเพราะต้องคอยที่จะไป นะครับไปเลียไปประจบไปสอบพอ แต่ปรากฏว่า โรงพยาบาลตำรวจเงียบกริบ ทักษิณชินวัตรอยู่ในสภาพเหมือนผู้ป่วยอนาถา ญาตินานๆมาเยี่ยมครั้ง นี่เรายังเชื่อเรื่องแบบนี้กันอยู่180 วันค่ารักษาเหมือนไปซื้อยาพาราเซตามอล ไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว แต่คนที่ไปอุ้มเนี่ยนะครับลองทบทวนอย่างช้าๆว่า วันที่ไปยื่นพระราชทานอภัยโทษมีพระบรมราชโองการ บอกว่าเคารพในกระบวนการยุติธรรม ยอมรับว่ากระทำผิดจริง บัดนี้สำนึกแห่งการกระทำนั่นแหละ ทันทีที่ได้รับการพักโทษพูดคำแรกเรื่องอะไร ผมถูกยัดข้อหามาเยอะ ต่อมา โกงพ่อมึงสิ แล้วทำไมในการยื่นถวายฎีกากับพระเจ้าแผ่นดิน คุณยอมรับว่ากระทำผิดจริงพอออกจากเรือนออกจากโรงพยาบาลตำรวจโกงพ่อมึงสิหมายความว่ายังไงไม่ทราบ เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า วันนี้เราอย่ามาห้ามรัฐมนตรียุเลยอย่าเปลี่ยนใจพรุ่งนี้ไปนั่งเนี่ยนะครับในแพทยสภา วันนี้กำลังใจไม่มีให้ที่นี่อย่างแน่นอน เพราะกำลังใจทั้งหมดจะไปมอบให้ที่แพทยสภาสาธารณสุข มาแพทยสภา เห็นป้ายโรงพยาบาลศรีธัญญาเนี่ย ถ้าวันที่ 22 ต่อ 23 สิงหาเนี่ย ไม่เอาตัวคุณทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็ส่งตัวที่ศรีธัญญาแทน เราก็ไม่ต้องมาที่นี่ เพราะว่าบ้าวิกลจริตก็ยังพอมีช่องว่างทางกฎหมายอยู่ แต่ว่าเมื่อไม่มาศรีธัญญา ไปโรงพยาบาลตำรวจ เรื่องมันก็จึงเกิดขึ้น ความเป็นจริงนั้น แพทยสภาเนี่ยที่พวกเรามาให้กำลังใจกันนั้น ผมว่าเขาใช้เวลาดำเนินการเรื่องนี้ นับตั้งแต่ผู้ร้องเนี่ย ร้องมานี่ปีครึ่ง ให้โอกาสอย่างครบถ้วน ในท่ามกลางกระแสสังคม ที่มีความไม่สบายใจ ในการทำหน้าที่แพทย์บางคน เช่นเดียวกับสภาวิศวกร ตึกถล่มเนี่ย สภานี้เนี่ยครับถ้าไม่พิจารณาลงโทษใครเนี่ย ก็ย่อมจะไม่ได้รับความ น่าเชื่อถือ วันพรุ่งนี้ ที่มีการนัดหมายการประชุมกัน พวกเรามาล่วงหน้า1 วัน นี่คือความเชื่อ ว่าแพทยสภาจะมีจุดยืนเดิม ไม่ใช่จุดยืนเปลี่ยน เราจึงมาให้กำลังใจ ถ้าไม่ไว้ใจต้องมาในวันพรุ่งนี้เพราะมาวันนี้เพราะว่ายังไว้วางใจแพทยสภาอยู่ ผมวาดหวังกันว่า ข่าวลือที่เข้ารูหูผมเนี่ย ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเสียงจะยืนมติเดิม เกินกว่า60 เสียง ให้รัฐมนตรีสมศักดิ์เข้ามาเถอะ เพราะความเป็นจริงนั้นเนี่ย หมอนี่กลัวใครไม่ได้นะ หมอนี่อยู่กับศพได้กล้าพาคนได้ แต่ขึ้นศาลขาสั่นทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จุดเริ่มต้น ของความถูกต้องในบ้านเมืองนี้ เริ่มต้นที่แพทยสภา สิ่งที่เราไปออกการต่อต้านเรื่องบ่อนคาสิโนเนี่ย ทัพใหญ่ที่สนับสนุน และออกมาต่อต้านร่วม ก็คือบรรดาแพทย์เป็นจำนวนมากเป็นประวัติการณ์ เพื่อจะบอกว่าแพทย์รู้จักผิดชอบชั่วดี จนกระทั่งนี่นะครับ เมื่อมติของแพทยสภา ได้ลงโทษความจริงก็ลงอย่างเมตตา ลงโทษเนี่ยนะครับ3 เดือน6 เดือน เมตตาอย่างถึงที่สุดแล้ว แต่เขาต้องการความเมตตาว่าเป็นความบริสุทธิ์ผ่องใส และคนทั้งบ้านทั้งเมืองก็กินหญ้ากันทั้งบ้านทั้งเมืองคือโง่กันพร้อมๆทั้งแผ่นดินเชื่อว่าทักษิณป่วยจริงเนี่ย ความเป็นจริงมติเนี่ยนะครับของแพทยสภาเนี่ย ตักเตือนลงโทษ3 เดือนคนหนึ่ง6 เดือนคนหนึ่ง ความเป็นจริงถ้ามันไม่มีโทษทางวินัย และโทษทางอาญา โทษทางวินัยก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งมีโทษให้ออกไล่ออกปลดออก และโทษทางอาญาคือปปช.ซึ่งไม่รู้จะถูกจำคุกกี่ปี เพราะฉะนั้นเขาไปวิตกในส่วนนั้น เพราะฉะนั้นผมเรียนไปยังเนี่ยนะครับบรรดาหมอที่ทำหน้าที่ ในการช่วย นักโทษไม่ให้ได้รับผิดทางอาญานั้น ปกติเนี่ยนะครับในแต่ละหน่วยงานในแต่ละกระทรวง ลองไปดูประวัตินะครับ ผมเห็นข้าราชการ กระทรวง การคลังกรมสรรพากร เด็กหนุ่ม40 ปีว่าที่อธิบดีกรมสรรพากร เห็นตัวอดีตอธิบดี ก็ต้องไปจบที่คุก เห็นนี่นะครับข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ ในคดีจำนำข้าว ยังหนุ่มบางคนเกษียณไปแล้ว ต้องไปติดคุก เห็นอีกหลากหลายหน่วยงาน ที่ข้าราชการ ให้การสนับสนุน ไปติดคุก วันที่โรงพยาบาลตำรวจผมบอกว่าให้ไปดูประวัติ ข้าราชการกระทรวงพาณิชย์อดีต นะครับผู้อำนวยการองค์การโทรศัพท์ข้าราชการกระทรวงการคลัง อดีตรัฐมนตรี ICT ในอดีต ล้วนแต่ติดคุกให้กับเขาทั้งสิ้น นักเคลื่อนไหว ประชาชนติดคุกและตายนับไม่ถ้วน นับภาษาอะไรกับสองหมอมันจะรอด เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า ในวันพรุ่งนี้เนี่ย ถ้าแพทยสภา ที่คุณหมอประสิทธิ์เคยมาแถลงนั้น ว่าเสียงส่วนใหญ่มากๆเสียงส่วนใหญ่มากๆของท่านนี่แหละครับ จะเป็นจุดเริ่มต้น ของการสร้างความถูกต้องในบ้านเมือง วันที่ 13 ศาลฎีกาก็ยังไม่เลื่อนในการนัดพร้อมหรือไต่สวน เพียงแต่ขยายเวลาในการทำคำชี้แจง ขอ 30 วันแต่ไปครบเอาวันที่ 23 มิถุนายน จะ 13 หรือ 23 คนเราถ้าจะติดคุกมันก็ห่างกันเพียงแค่ 10 วันเท่านั้น ผมรอได้ ไม่รีบ แต่ถ้าคิดหนี 10 วันก็มีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นถามว่ามติของแพทยสภามันไม่ได้เพียงแค่สองหมอ แต่มันจะเป็นพลัง ในเรื่องการปกป้องอธิปไตยปกป้องดินแดน เพื่อเห็นว่าแต่ละฝ่ายทำให้บ้านเมืองเนี่ยมันถูกต้องดำเป็นดำขาวเป็นขาวได้เริ่มต้นที่แพทยสภานี้แล้ว มติของแพทยสภา จะทำให้พลังของประชาชน ในการต้านบ่อนคาสิโน ซึ่งเขาจะเอาเข้าสภาในวันที่ 9 กรกฎาคม ซึ่งเนี่ยนะครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าบ้านเมืองเนี่ยครับกำลังจะเสียดินแดนไม่สนใจ กูจะเอาบ่อนของกูอย่างเดียว เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า วันพรุ่งนี้ เราวาดหวังเราจะได้ข่าวดี และเนี่ยนะครับคนทั้งแผ่นดิน จะได้โมทนาสาธุกับแพทยสภา ไปที่ไหนเนี่ยนะครับ คนก็จะยกย่องแพทย์แพทย์แพทย์นี่คือผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง เห็นไหมเนี่ยครับความที่เอาใจแพทย์เดี๋ยวนี้เราใส่เสื้อขาวเป็นส่วนใหญ่ อย่าเข้าใจผิดว่าไปเอาใจช่างตัดผมนะครับ พี่น้องที่เราทั้งหลายครับ เพราะฉะนั้นระยะเวลา ผมเชื่อว่ามันหนีวิบากกรรมกันไปไม่พ้น ทักษิณชินวัตรกลับประเทศไทยครั้งนี้ ถ้าเขาเนี่ยนะครับทำตาม ในการยื่นถวายฎีกาและถูกบันทึกในพระบรมราชโองการจริง ชีวิตเขาจะไม่เป็นแบบนี้ แต่เพราะกรรมมันกำหนด ว่า คนเรานั้นเนี่ยนะครับ อย่างไรมันก็โนแมนแลนด์ ชายผู้ไม่มีแผ่นดินอยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้น มีโอกาสที่จะสงบสุข ป่วยก็ไปโรงพยาบาลหายป่วยเข้าเรือนจำ แต่ความที่ต้องการกลับประเทศไทยอย่างเท่ๆท้ายที่สุดก็ได้ออกนอกประเทศไทยแบบไม่เท่ๆเลยก็แล้วกัน สื่อมวลชนถามผมเมื่อสักครู่นี้ว่า เชื่อว่าคุณทักษิณ หนีหรือไม่ ผมบอกว่าคุณทักษิณเขาไม่ใช่นักต่อสู้ เขาพ่อค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาไม่มีวันที่จะเดินเข้าคุกอย่างสง่างาม เพราะคนถ้ามีเกียรติ เขาต้องอยู่ในเรือนจำลูกน้องเขาเนี่ยครับไม่ว่านักการเมืองนักต่อสู้ประชาชน ติดคุกและไปตายกันมากมายบางคนก็ไปตายกันในเรือนจำก็มี แต่เขาหาจะมีความสำนึกข้อนี้ไหม ผมเรียนกับพี่น้องว่า ผมนี่ให้กำลังใจคปท.กองทัพธรรมสปปส.และภาคประชาชนรัฐวิสาหกิจ นะครับจำนวนมากมาย ได้ทำหน้าที่เป็นทัพหน้า เพราะพวกเราเนี่ยนะครับ เวลาฟังเด็กมันพูดว่า ต้องจบในรุ่นเรา ผมก็บอกคำเดียวกันว่า รุ่นเราอายุเหลือน้อยกว่าขอจบในรุ่นเราก่อน อย่างน้อยก็ได้จบกับทักษิณชินวัตร โดยการเริ่มต้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย เพราะฉะนั้นมาวันนี้ มาให้กำลังใจ ไม่เรียกร้องให้แพทยสภาทำในสิ่งที่ผิด เรียกร้องให้ท่านทำในสิ่งที่ถูกในสิ่งที่ท่านพึงจะกระทำ เพราะอย่างไรก็ตามนั้น ประเทศนี้ยังจะต้องเปลี่ยนแปลง การเมืองนี่พังพินาศย่อยยับมากที่สุด กำลังจะรบกันมาแล้วกำลังจะรบ แย่งเก้าอี้ดนตรีในตำแหน่งคณะรัฐมนตรี ในพรรคเดียวกัน ในระหว่างพรรคการเมือง ไม่แยแสต่อความรู้สึกของราษฎร การเมืองระบบพันอย่างนี้นั้น เราต่างก็แลเห็นว่ามันไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราบอกว่าประเทศไทยสีขาวนั้น อย่างน้อยที่สุดพรุ่งนี้จะเห็นแพทยสภาสีขาว คือนำความบริสุทธิ์ผุดพองให้เริ่มต้นในวงการแพทย์ตามด้วยกระบวนการยุติธรรมตามด้วยการเมืองสีขาวตามด้วยเศรษฐกิจสีขาวประชาชนจะมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ดักดานเฉกเช่นเดิมพรุ่งนี้ยินดีกันทั้งประเทศขอบพระคุณมากครับพี่น้อง
Music.